ขึ้นอันดับช่องดนตรีสุดฮิตของวัยรุ่นไทยไปแล้วสำหรับ True Music ที่ล่าสุดส่งกิจกรรมสุดมันเอาใจวัยซ่า Coke Music Presents True Music Top twenty on Tour ที่เหล่าศิลปินวัยทีนตบเท้าขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร่วมสร้างสีสันความบันเทิงตลอดปี ซึ่งได้ระเบิดความมันครั้งที่ สอง ไปเรียบร้อยแล้ว ณ เวทีสยามสแควร์ซอย สอง ค่ะ ซึ่ง Coke Music Presents True Music Top twenty on Tour เป็นการโชว์สดๆของศิลปินฮิตติดชาร์ตและศิลปินหน้าใหม่ที่พร้อมซ่าไปกับแฟนๆบนเวทีเดียวกัน งานนี้แฟนๆแห่กันมามันด้วยกันกับ True Music Top twenty on Tour ณ เวทีสยามสแควร์ซอย สอง แถมยังได้จุใจกับโชว์สดๆของศิลปินที่มาเสิร์ฟความฮอตบนเวทีเพียบ ทั้ง ห้า สาววง iMe สิงโตนำโชค ซี Point Basket Band The Muses La Sista Pastel Better Weather วงไม้และเบนชลาทิศ งานนี้นอกจากคอนเสิร์ตมันๆแล้วยังได้ช็อปของแนวๆจากนักศึกษาที่มาออกร้านในงานนี้กันเพียบด้วยค่ะแถมแฟนๆยังได้รับของรางวัลพิเศษจากกิจกรรมของผู้สนับสนุนใจดีอีกด้วย แบบสนุกมั่นสนั่นซอยเลยทีเดียว
ไม่เอาแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะไม่รู้แล้ว ไอ้ยะไอ้ยะต้องขอละฉันต้องขอเวลา Oh my baby baby คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บ ฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉัน
ส่วนใครที่พลาดภาพบรรยากาศสุดซ่าครั้งนี้ไป ก็เตรียมมาสนุกกับกิจกรรม True Music Top twenty on Tour ในเวทีต่อ ๆ ไปเร็ว ๆ นี้ค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งต่อไปจะบุกไปซ่าที่ไหน ต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ True Music True Vision ช่อง แปดสิบเอ็ด ที่นี่ที่เดิมค่ะ